Thaila T V Walk.
อยากอยากอยากพูดภาษาไทยดูดู
Jendi
เขียนเขียนเขียนก่อน
Tulap. Jindi Tulap.
ยินดีต้อนรับ
Tinden.
สู่ I'm not a professional I'm too shy.
Yeah.
Oh oh got a messy.
Behind the scene.
Behind the scene. <laughs> It finished. It finished since yesterday. โอ้เจ็บไหม ทาแก้มแดง อ๋อ แนนนี่ส่งมาให้ป้าป้าแนนนี่ส่งมาให้ card birthday ยังไม่ birthday ส่งมาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่บ้านเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะ อ่า ได้ยินข่าวว่าเขาชอบผัดกะเพรานะ ชอบกินผัดกะเพรา แล้วก็เคยไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ แต่ว่าเราไปหาใบ ใบกะเพราไม่ได้ไป ไม่มี ร้านจีนไม่ได้ไปอยู่แล้ว แต่ว่าไปหาร้านอ่าฝรั่งก็ไม่มีใบ ใบใบอะไรนะ ใบโหระพาก็ไม่มี ก็เลยเปลี่ยนเมนูเป็นต้มข่าไก่แทน แล้วก็ได้อันนี้มา เหี่ยวมาก เหี่ยวมาก ล้างแล้ว เด็ดเด็ดที่มันเหี่ยวๆออก เพื่อนเพื่อนอยากพูดภาษาไทย เดี๋ยวจะจดก่อน อยากอยากอยากพูดภาษาไทยดูดู
Jendi
เขียนเขียนเขียนก่อน
Tulap. Jindi Tulap.
ยินดีต้อนรับ
Tinden.
สู่
Oh, Thaila T V Walk.
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำต้มข่าไก่ของเรากันนะคะ ต้มข่าไก่ ก็เริ่มด้วยกะทินะคะ ดูกะทิที่นี่จะเป็นครีมมี่เลยนะ มันจะมีแบบว่าเป็นครีมแบบนี้แล้วก็เป็นน้ำเลยก็มีนะ อันนี้จะเข้มข้นกว่านะ ก็ใส่แบบนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเข้มข้นเกินไป ถ้าใส่น้ำไปสักหน่อยเนี่ยจะพอดีเป๊ะเลยนะคะ ลืม ลืมเบ็ดซุป ลืมจริงๆ <laughs> ลืมซุปเบดจ้า กีแทนนะคะเนื้อไก่บดได้กินง่ายๆเพราะมีเด็กกินด้วยนะ เผื่อเด็กกินด้วย กินด้วย
Way. You want bus? You want uh, rice? I'll uh,
ฮะ
make more rice.
No no I I bring my too. No worry.
You sure?
Yeah, I'm no worry. I don't eat much. I only bring for my kid. They don't eat much too. Yeah, my kid are difficult to eat. I don't know why.
See, even if I make this, I'm only uh, myself eat this, you know, like this,
Mm.
like fish. Do you eat fish?
Yeah, I love fish.
Pickled fish?
เสร็จแล้วค่ะ ต้มข่าไก่นะ ต้มข่าเตอละกี <laughs> แต่ขาดอะไรรู้ไหม ขาดใบ ใบผักชีกับต้นหอมนะ มันจะได้สีสวยๆไง ลืมจริงๆที่บ้านก็มีนะ แต่ลืม
My ears now.
Yeah, boys. Ignore the boys.
I just tell them to time out, then they're not going.